ต้อนรับเข้าสู่ช่องนคราชแบรนด์ Official นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พาเวคาเฟ่ค่ะ น้องเคซี่พานะคะ เพื่อนนะคะ เพื่อนมาจากนะคะพัทยานะคะ แต่ก่อนเพื่อนคนนี้ก็บวชอยู่กับบ้านน้องเคซี่10 ปี เป็นคนลาวจ้า มาอยู่บ้านน้องเคซี่10 ปีนะคะ ก็เลยได้ไปได้ดิบได้ดีที่ชลบุรีนะคะ มากับแฟนค่ะ พอดีว่า มาที่สารคาม มาเปิดผับนะคะของเพื่อนเขานะคะ ก็เลยแวะมานะคะ บรรยากาศร้านดีนะคะ นี่ค่ะก็บอกเพื่อนว่าทักทายยายแดงไปใส่
ยายแดงบ่ทันได้เข้ามาอยู่จ้ะ
ยายแดงยังไม่เข้ามานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คาเฟ่คาเฟ่โอ้ยตัดต้นมะขามออกแล้วนี่ ก็ว่าอยู่มันคือบ่ห่มตัดต้นมะขามออกก็เลยเอาอันนี้มาโอ้ยฉันจะไปตัด ต้นมะขามอายุเก่าแก่ออกเนาะ กูเดี๋ยวคือลืมเดี๋ยวเห็น เป็นไงบ้างคะเดินทางมาเหนื่อยไหมคะ
บอกแล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะ นี่คือบรรยากาศพาแวนะคะ บ้านน้องเคซี่เองค่ะ ชุ่มฉ่ำไปด้วย พืชพันธุ์ธัญญาหารค่ะ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่หนูจะพาไปดูค่ะอุ้ยมีพาแวมีป้ายด้วยนะคะ พาแวแต่ว่าสระเอหายไปไหนไม่รู้ค่ะ พี่แวว สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ น้ำยังโอเคอยู่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ บรรยากาศร้านนะคะ นี่คือดอกจานค่ะ ดอกจานประหารใจ สวัสดีทุกท่านนะคะ คืนนี้เพื่อนๆก็จะนอนบ้านน้องเคซี่เองค่ะ นะคะ ตอนเย็นก็จะไปดูคอนเสิร์ตหมอลำค่ะ นะคะพรุ่งนี้ก็จะกลับนะคะพรุ่งนี้คือขับรถกลับเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นอนให้เต็มที่ค่ะต่อไปก็จะไปปูผ้าปูแผลนะคะ แอร์ก็ล้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้ถ้านอนฝันดีก็บอกหวยหน่อยนะคะ ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ฉันล้มละลายแล้วนะคะซึ่งก็ <laughs> อยู่แบบนี้แหละค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะบรรยากาศดีดีมื้อนี้ พี่หนุ่มไปใส่บุ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอดูอาหารก่อนนะคะ
มันมาเข้าห้องน้ำอยู่
อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะเอาน้ำแข็งมายังคะนี่นะคะ เป็นที่นี่ก็คือเป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะ ถ้าใครท่านใดสนใจจะซื้อที่นะคะ ก็เชิญนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็คือเขาคนขายไปแล้วค่ะ 20 ล้านนะคะ ก็จะเป็นปั๊มปตท.ก็มีค่ะ น้องเขาเอามาเสิร์ฟแล้วค่ะ
ฮัลโหล เปิดกล้องแม่ อยู่ใสนี่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ว่าอยู่ใสนี่ ไว้ไว้ให้ด่วน
ไปหาลูกสาวมานำ
ไปรับอีการเวอร์มานำว่าจังไหนคุณครูนะ ฉันสอนฮอดใส่แล้วภาษาอังกฤษลืมแล้วนะ
ก็สิเลี้ยว ก็สิเลี้ยวหลังมาถามนักเรียนนักเรียนคุณครูสอนยังไง
สวัสดีนะคะ เคซี่ก็มาในชุดน่ารักน่ารักค่ะวันนี้นะคะเรามาแบบ สบายๆนะคะ เมื่อเช้าก็ไป วัดนะคะ กับน้องนิสานะคะ ตอนนี้ก็โอ้ยอีเวนต์เยอะเลยค่ะนะคะ อีเวนต์เยอะนะคะ เคซี่ บรรยากาศดีจ้ามื้อนี้ บรรยากาศดีค่ะ มีฝนตกปรอยๆนะคะ ฝนตกปล่อยๆจ้า วันนี้มีฝนตกปล่อยๆจ้า น้ำเป็นสีนี้เลยนะคะ น้ำก็ยังสภาพ สะอาดอยู่นะคะ ถ่ายให้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายวิดีโอไปก็ถ่ายรูปไปด้วยค่ะ
บอกส่งโลกให้แม่
กับข้าวมาแล้วนะคะ เรามาดู signature ของร้านนะคะ เนี่ยเห็นมัน
อ้าวชุดสีชมพูไหมสุลิซ่า
สิโพจังใด
ตัวสีม่วง
ม่วงอ่อน
เฮ็ดเลิศอยู่ดอก
ลุงพัดเพลง
มาคอมเพลนดูแลจะว่าเฮ็ดเลิศ อีหลีเลยจ้ะคอมเพลนอีหลีบ่ได้ตัว เดี๋ยวบ่ได้มาอีหลีเพราะว่าช่วงนี้
เพลงดูไหลถึงแซ่บบ่ติ
บ่ฮอต บ่ฮอตปานใดอาทานค่ะ ผู้มาไก่ก็กินหลายๆเด้อจ้า ชิมก่อนนะคะ
หมูแดง 3 โล 100เท่ เขาจะมีแบรนด์เธอเขาจะสร้างแบรนด์ เอาเลย คิดสู้เป็นบอเป็นแบรนด์บอ
หอมแดง3 โล 100ชิมเลยค่ะ กินเลยค่ะ เห็นไหมมีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยค่ะ พาแวร์นะคะ
กินแบบกินกับปูนาเลยอ่ะ
ได้ไหม
ธรรมชาติ natural มาก
โอเคค่ะ
แซ่บแบบนี้
เป็นเฮ็ดเลิศอยู่
กินกับปูแล้วรู้ว่าเออกับปูนาเนี่ย
ทานเลยนะคะ
กินก็คือย่ำเอา
เดี๋ยวจะเสิร์ฟน้ำนะคะ ทำไมไม่เสิร์ฟน้ำแข็งคะแก้วมาแล้วน้ำแข็งยังไม่มาเลยค่ะ
หรือว่าเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งวะ
แมนบ่ได้ใส่หนุ่มแล้วว่ามันเย็นแล้ว
โอเคค่ะ
อากาศมันเย็นเราเลยบ่นะ
นี่ค่ะนะคะโอเคเดี๋ยวทำให้ค่ะ
เอาเท่แม่
ทานเยอะๆนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ FC
มันอยากกินเนื้ออยู่เมื่อคืนกุ้งเช้านี่ก็กินแล้วคือเลี่ยน มึงนั่งปลูกอยู่หั่น
อืม
เอาหลอดให้หน่อยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดี
มาไว้ให้
สวัสดีค่ะ
ไว้แหละเนาะป้า
เบิ้งซ้ายเบิ้งขวาบ่บู
เรียนบอก800,000 เลย
มาดูแลได้นี่มาดูแลได้นี่ โอ้น่ะแม่กับลูกไม่ได้พอกันนาน
ค่ะไม่ได้เจอกันนาน
แม่ยังได้ลูก ครู
อันนี้อาจารย์ค่ะอันนี้ลูกศิษย์ <laughs> สอนแล้วก็ปึกไปเลยค่ะ
เพื่อก็ได้ผัว
<laughs> ไม่ธรรมดา
เพื่อก็ได้ผัวอยู่เขาอยู่ดอกผัวฝรั่งนั่นน่ะ
ก็ได้ผัว
ได้แบบยังกี้งูงูป่าป่าใส่ฝีมือนี่ใส่มือฝีมือนี่
แล้วไปงมเอาอยู่จอมเทียน
<laughs> มีชอบเทียนงมแบบ สุรุ่ยสุร่ายเลยล่ะเนาะใช่ไหม
เป็นยังไงสบายดีบ่
สวยนะคะ
แม่แดงเด
ไม่แดงก็ค่าจะสอมรถที่หันล่ะ
เจ้าบอกเพิ่นเอานั่นมาเด้อเอาถ้วย
เป็นอีหยัง
อันใดเลยลูก
เอาซ้ำมาเขาบ่เขาสิซิมอันนี้
เอ้าได้เลยสวยดิ
ของแม่
โอ้ยบ่เป็นหยังเดี๋ยว
นั่งค่ะแม่เป็นยังไงแล้วมาอยู่บ้านเลยบ่
เฮ้ยไม่อยู่พี่แต่ว่า4 ปี 5 ปีแต่รอดคนละเนาะ
บ่
จ้า ถ้าเกิดว่าอยู่หยังดอกซื้อแต่เลขนี่แหละ ปวดสมอง
ให้ก็ซื้อบ่ได้น่ะ
ซื้อแต่เลขอะไรล่ะจะได้จังฝันนะสิไม่เค ฝันอันงวดว่าผ่านไหม
ฝันว่าได้ผัวใหม่บ่
บ่ฝันมาไปพะนะให้เจ้าไปเบิ่งเอาพะนะเลข แม่เลยว่าเลขจังไดจังสิมาจังซี่บ่ไปเบิ่งจังไดจังเป็น84พะนะ84แล้วพะนะ ไปเบิ่งอีกเที่ยสองว่า922เอ้า ทั้งล่างทั้งบนนี่ตัวพะนะ
เลขรถฉันตัวนั้นก็ของ
ออกมืออื่นแม่นบ่นี่
มันเลยออก922มันเลยออก11นั่นน่ะเห็นบ่
อืม
92บอกไม่แดงกันไม่แดงว่าบอกกูบ่มัก อร่อยไหมครับ
อุ้ยปากขออนุญาตได้ไหม
จ้าป่าค่ะตัวใหญ่
แล้วไปซ่อมรถใส่
แล้วอันเอารถไปอันให้แอร์ให้คู่แบ่งสิไปอัน
เวลาอยู่ใส่อีสองพี่น้องตอนนี้
ยังก็ ก็สิไปอัน เป็นอันนั้น
สองพี่น้องอยู่ใส่ตอนนี้
สอนค่ะโรงเรียนค่ะ
มื้อนี้สอนบ่
ค่ะสอนทุกมื้อหยุดแต่เสาร์อาทิตย์
อืม
อร่อยอาหารอร่อยแล้วนะคะ10
ตอนนี้ใส่
10 10ไม่หักค่ะ
ไปแบ่งอยู่บ้านขาน
บ่
จ้าแบ่งกันอยู่นี่
บ่อยู่ใส่น้องตุ้มอยู่บ่
คือเก่าอยู่เนาะคนอีหยัง ลงไปกันคอมเมนต์อยู่เฮ้ยจะมากินดีแต่ว่าบ่กล้าเว้าไปนะก็เลยว่าหืมให้กินหลายมันสิเฒ่าเอาเบียร์กับเราหั่นดอกว่าสิว่าจังซี่นะแต่ว่าบัดมาเบิ่งแล้วโอ้ยมันบ่เฒ่าดอกกินโลดซั่น
มื้อแลงนี่เด้ ว้า
เออน้ำมันโลดมันบ่เฒ่า
เพราะว่าแต่ก่อนเพื่อนน้องเคซี่ก็มาอยู่ที่นี่นะคะเป็น10ปี 20ปีนะคะ
น้ำปลาแดก
ก็เลย
คือดีคือเก่าอยู่เนาะ
ไปใช้ชีวิตอยู่พัทยาก็เลยได้กลับมาบ้านเพิ่นก็เลยแบบ
อลังการนี่ล่ะเขาว่าอีลิตาว่าอลังการเดะนั่นบ่
มาเนาะ
คุยกัน
ธรรมดาเดะเสี่ยใหญ่เดะว่าซั้น
นะคะ
เออให้มาโลดกูสิ
มองได้
เดี๋ยวเคซี่
แต่ว่า
เออแล้วมันแล้วอยู่ใส่บ่นี่
กินข้าวก่อนนะคะ
ไอ้ต้าก็
ต่อขนตาอยู่